เกษตรกรบางส่วนในพื้นที่ตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ ยังคงเลือกวิธีจุดไฟเผาตอซังข้าว เพื่อที่จะเตรียมลงมือเพาะปลูกข้าวรอบใหม่ แม้ว่าการเผาในพื้นที่การเกษตรจะส่งผลให้ดินเสื่อมโทรม ขาดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เกษตรกรบอกว่าสาเหตุของการเผาตอซังแทนการฝังกลบเพราะต้องการเร่งทำนาในรอบใหม่เพื่อที่จะขายข้าวนำเงินมาใช้จ่ายในครัวเรือนและชำระหนี้นะครับ ซึ่งวิธีการไถกลบใช้ระยะเวลานานกว่าที่วัชพืชจะย่อยสลาย จึงทำให้ทิ้งช่วงการทำนาปลูกข้าว เช่นเดียวกับชาวไร่อ้อยบางส่วนนะครับ ก็ใช้วิธีการเผาอ้อยก่อนที่จะตัดเข้าส่งสู่โรงงานน้ำตาลครับ ซึ่งจะเปิดหีบกันในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ก็ส่งผลให้มีฝุ่นควันสะสมแม้ว่าค่าคุณภาพอากาศในจังหวัดกำแพงเพชร จะไม่เกินมาตรฐานนะครับ แต่ว่าหลายจังหวัดภาคเหนือตอนล่างทั้งที่จังหวัดตาก พิษณุโลก และนครสวรรค์ ตอนนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับสีส้ม แล้วก็เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รถดับเพลิงเทศบาลตำบลหินดาดเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้ไร่อ้อยของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงต้องใช้เวลาควบคุมเพลิงนานกว่าสามชั่วโมงจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้โดยไร่อ้อยถูกเพลิงลุกไหม้เสียหายประมาณห้าสิบไร่ ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้มีชาวนาลักลอบเผาตอซังข้าวหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแต่ว่าไฟลุกลามมายังไร่อ้อยที่อยู่ติดกันจนเกิดกลุ่มควันไฟลอยขึ้นบนท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้างส่งผลกระทบกับบ้านที่พักอาศัยและก็ที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ ที่ผ่านมาทางอำเภอห้วยแถลงได้ออกประกาศแจ้งเตือนเกษตรกรและรณรงค์ให้ชาวนาหยุดพฤติกรรมเผาตอซังเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมมีมาตรการเอาผิดกับคนที่ลักลอบจุดไฟเผาตอซังข้าวในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าอำเภอเมืองนครราชสีมามีค่าฝุ่นสูงนะคะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ติดอันดับสามของประเทศค่ะ